พี่น้อง ใส่มาชุดนี้บ่ค่อยดีเลยครับผม ได้ใส่มันบ่งามแหมพี่น้อง มันเฮ็ดให้อันใหญ่ <laughs> อันใหญ่มากๆ เลยครับผม มึงที่ล่ะ อุ้ย อันใหญ่มากๆ เลย ไผที่ซื้อชุดนี้ไปนะ รับรองอิ่มครับผม ว่านะ โอ้ย ใส่ใหญ่มาก ใส่มันบ่ได้อันนั้น ธรรมดามันบ่ใหญ่ปานนี้ครับผม ตาหน่อยว่าสิเอาไปเปลี่ยน แพรว่า เออ ได้ยัดแล้ว เดี๋ยวยัดให้หมด ก็จั่งไปซื้อร้านใหม่ว่าซั่น ซื้อมาแพงเด้อครับผม 280 ครับผม ใส่ มันบ่ได้มาตรฐานตัวใด มันอันใหญ่ ใส่เฮ็ดหม่ำละมั้งนี่ <laughs> เฮ็ดหม่ำชัยภูมิละมั้งนี่พี่น้อง แม่น ใส่เฮ็ดหม่ำคือยังสิคืออยู่ดอกครับผม เฮ็ดไส้กรอกมันใหญ่โพด เอา กินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ววันนี้พี่น้อง โอ้
ย่าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้
มา สั่งก๋วยเตี๋ยวตัว
สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่
เอาแห้งๆ นะ บ่ได้ยินเด้น่ะ เพราะว่ากล้องตัวนี้มันหูหนวกแน่เนี่ย มันตกหลาย ตกมอไซค์ ตกมอไซค์แตกหมดเนี่ย ยังกลับมาใช้ได้เสยว่ะ
มากินนำกันจ้ะ ให้หลายหลาย
ให้หลายๆ ตัว เฮ็ดเอง <laughs> เดี๋ยวสิเบิ่งนะ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เราเฮ็ดไปเพลบ่
บ่ได้ซื้อ อร่อยครับ
ปากข่อยมันคือหัวนี่แม่
จักเจ้าดอก
เพราะว่ากินหยังคือกัน มันหัวเหมือนแม่
มันบ่เข้าปาก
เจ้าคือปรุงแซ่บเลย
แซ่บบ่
แซ่บเลย
น้ำ เราเฮ็ดน้ำซุปแซ่บ
แล้วปรุงกรอบๆ แล้ว
เราบ่ได้เฮ็ดขาย เราเฮ็ดไปเพล เราก็เลยเฮ็ดให้ถ้วยหนึ่ง
เราอยู่ผู้เดียวเราก็ขายบ่ได้แล้ว
เพราะว่า
ไหนสิขายของไหนสินั่น มันหลายอย่างแหม
เพราะว่ามันหลายอย่าง
มันขายของชำ
แซ่บของเราเดะ
เอากับต้นตำรับเนาะ เดี๋ยวก่อน ยาย แม่เราแล้วก็ขายตั้งแต่ข้อยเป็นเด็กน้อยถ้วยละบาทถ้วยละ50ตังค์พู้น
บ่ ติ
ต้นตำรับเลยน่ะ บ่แม่นเพิ่งเราเพิ่งขายของนี่แม่ เราขายของมาตั้งแต่พู้น
อืม
รุ่น ยายพู้นเดะ ร้านแรกพู้นเดะ หน้าวัดนี่ แต่กี้มีโทรทัศน์เครื่องแรกพู้นแหล้วในบ้าน เขาเจ้าก็มาเบิ่งมวยเบิ่งหยังแต่กี้สมัยแต่กี้แหม โทรทัศน์ขาวดำเครื่องแรก ยามวันเสาร์อาทิตย์นี่หนังจักรๆวงศ์ๆนี่โว้ยเต็มหมดแล้วเดินนี่แฮ่งมันมีต้นหางนกยูงใหญ่เนาะห่มหมดมื้อ ต้นโพธิ์อยู่นี่ แถวนี้ประตูวัดสิอยู่พู้น ประตู
เป็นบ่เฒ่า
กินเลย เจ้ากินได้ข้อยก็ดีใจ เดี๋ยวข้อยจั่งกินก็ได้ ข้อยทำทุกอย่างก็เพื่อเจ้ากับลูกน่ะแม่ ภูมิใจบ่มีผัวจั่งซี้ ผัวที่รักเมียรักลูก กล้องอาจสิบ่ชัดเท่าใด
อืมแซ่บ
มื้อเช้าลูกสาวเจ้าบ่สนใจพ่อเลย
อืมมื้อนำข้อยไปบ่เป็นจั่งซั้น
ไห้บ่ บ่อยากให้แม่มาบ่
เกาะ
ซื้อขนมให้
เพลีย
เอาลูกอม เขาเลยใส่ถุงให้เอาไป ถ้าเวลากินแกะไม่ได้เอาไปให้แม่ครูแกะให้นะลูกมันถ้าร้อนถอดเสื้อกันหนาวออกนะมัน ให้แม่ครูถอดให้นะมัน หนูถอดเป็นแม่พ่อมัน เอาการบ้านไปส่ง การบ้าน บ่ได้สอน บ่ได้สอนยาก
เดี๋ยวนี้เฮ็ดการบ้านเองเป็น
เก่งพร้อม ถูกหมดซุอันเด้
เลิกโรงเรียนมาบ่ต้องบอก
ให้ตรวจพร้อมแล้ว
ห้ามมาดูเวลาทำการบ้านห้ามมาดู
เสร็จแล้วค่อยดู
เสร็จแล้วค่อยดู ก็ท่าให้เสร็จแล้วเราก็มาตรวจเบิ่งว่าถูกบ่ถูกเบิด
บ่ให้มึงบ่ให้บอกไหม แต่ก่อนให้บอก
แต่ก่อนให้บอกให้สอน เดี๋ยวนี้บ่ให้สอนหนูทำเองหนูทำเป็นอยู่ พ่อก็เลยลองปล่อยเบิ่ง
ค่อยตรวจ
ว่าสิเป็นอีหลีบ่ ตรวจเบิ่งก็ถูกเบิดซุข้ออยู่พี่น้อง
จัมโบ้คักมื้อนี้
แม่น ผู้ใดซื้อมื้อนี้
ลูก มื้ออื่น
มื้ออื่นน้อย
ชั่วใส่สิหมด เจ้าสิเปลี่ยนใส่บ่
บ่
อันนี้ใส่
มันแล้วแต่เส้นแหมพ่อเจ้าเข้าใจบ่ในภายในมัดหนึ่งน่ะมันมี4-5เส้น
ตีโอ
คือมันมี6เส้นจั่งซี้
อาจสิพกถูกสิ
อาจสิฟลุกอาจสิได้เส้นใหญ่นี่จักสอง
เออ
นอกนั้นน้อยเบิดจั่งซี้แหม
ตาหน่อยว่าสิเอาไปเปลี่ยน <laughs> เมื่อกี้
บ่เปลี่ยนดอก เดี๋ยว
โมโห
ไปบอกเลาเอา
เพราะว่ามันซื้อแพงอะนะมันซื้อดีพิเศษเลย
เอาแบบดีเลยนะเพชรซื้อใส่ซื้อของไปหยังยา
โมโนโซเดียม
ซื้อแบบดีเลย แต่ว่า แบบเพราะถ้าเราถืออันที่มันบ่ดีเราก็แจ้งบอกเพิ่น
ก็จะเปลี่ยนร้านใหม่ ร้านใหม่ก็อยู่ร้อยเอ็ดพู้นแหล้วมัน
แต่ว่าร้านร้อยเอ็ดอะ
มาตรฐาน
เป๊ะ
แต่ว่ามันไกลตั่วค่ารถก็ค่ามอไซค์ก็ไป100ล่ะ ไปกลับ
มันต้องซื้อมาเป็นถัง จั่งสิคุ้ม
คือจั่งซื้อเส้นคือกัน
ถ้า ไปร้อยเอ็ดอะต้องซื้อมาแบบ เต็มพิกัดอะพี่น้อง แต่เราก็บ่มีเงินปานนั้นเราก็
คือจั่งตอนนั้นว่า เงินเดือน YouTube ออก3,000นั่นว่าสิพาไปซื้อมาตุนไว้
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเงินบ่ออกจ้อย
เงินบ่ออก <chuckles> แต่ว่าออกแล้วก็มาซื้อนมให้ลูก ซื้อนมให้ลูกมื้อนี้เบิดอีกแล้วนมลูก ขายได้มื้อนี้ก็สิไปซื้อนม จั่งซี้แหละมันไปนำจั่งซี้แหละพี่น้อง ซื้อนม
โอ้ ใหญ่คัก มัดไฟบ่
อือ
ใส่แว่นใส่แว่น
อย่าเบิ่ง เสื้อข้อยไหม้เบิด
เห็นบ่นี่ ลายหมดเลยเสีย
เอ้า
ไปไป
ไปพี่น้องนี่จ่งไว้ให้ตาหน่อยเด้อนี่
กินก็บ่หมด โอ้จงไว้ให้ สิโตนคัก